Sorry ass D J.
สวัสดีครับเมื่อนี้เป็นปฏิบัติการ พ่นยาฆ่าเชื้อครับผมตอนนี้เขาอยู่ที่ วัดป่าวัดบ้านหนองแซงครับ ครับตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ แล้วสิมาทำการพ่นยาฆ่าเชื้อ นะครับ ตามชุมชนนะครับ อ่าตอนนี้ทีมงานเขาก็กำลังผสมน้ำยากำลังแต่งโตครับ รอเบิ่ง นะครับตอนนี้กำลังผสมน้ำยา เป็นน้ำยาที่ออกเงินกันซื้อแล้วมีผู้บริจาคมานำครับ ยาฆ่าเชื้อ
โอ้ใส่หลายโพด เบิ่ง
เอาสามสามอันเดียวพอ
ทำมันเที่ยวเดียวเลย
จบเลยสามถัง
ฮะ
สี่สามถังจบเลยวะ
เอาพ่อเติมเยอะๆเลย
โอ้เที่ยวเกี่ยวสองเที่ยวนี่นะเที่ยวละอัน
ได้พร้อมแล้ววันนะ อ่ะถือน้องแป้งเป็นตากล้องให้มัน
อย่างละสองอย่างอย่างละเทียเนาะมันก็ ทำนี่นะเอาไปใส่น้ำแล้วก็ลูกไป อีหีตด มันแม่นบ่เลยนี่มันโคตรอันบ่ อะไรคือเอาบ่
ใช่
อะไรคือเอา
กินได้นะครับ
เงี้ยมัน ต้องมีบัดดี้เขาว่า กัปตันพระกัปตันมาเลยกัปตันมันกำลัง
พับซ้ายนะ
กำลังหลาย
ซ้ายไหม
ไม่โอ้ เปิดท้ายรถก่อนไปตั้งท้ายรถก่อน กัปตันด้วย
มันล็อกเลย
ครับท้าย
ตั้งตั้งอยู่
ไป พร้อม
เปิดสวิตช์เลยก็ได้ยังบ่ยัง
ส่งเปล่าแดด ไปแล้วจ้าพนักงานเราไปแล้ว เทิงๆบ่อันนั้นบ่
ครับ
เทิงๆบ่มีมั้ง เอากัปตันมันไปสีทางใด
ไม่ไปเลยครับ
มันมามันว่ากูหนีเลยเหรอ หัวละครั้ง โอ้ย ชั้นสอง
ปลาร้าเป็นไปบ่
ในห้องน่ะ มันเราฉีดอยู่ สาวกู้ภัย
โสดค่ะ
มาหยังมื้อนี้
เบื่อเรือน
ไป
เด็กของ
อะไร
อีกอย่าง
ไม่มีคนอยู่มั้ง
ทำไมนะ
ไปค่ะ ไป นี่ทำอะไรคะ
น่าเชื่อได้
เป็นยังไงคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับเหนื่อย ฟาดแดด จุดกระเอ้า
อยากไปปากก็เอา
เดี๋ยวผู้สาวกูไพ่เมื่อยยีบ่อยากน้ำกลนซื้อ
ฮ้อนแดดอยู่ <laughs> จะเป็นกำลังใจให้
สุดแต่ไงโพด
เจ้าของตัวหน่อยเนาะ
เมื่อวานนี้ก็เจ้าใส่ผ้ากันพอดีหมดเนาะ
เกิดมาตัวหน่อยต้องทำใจ ไป สัมผัสทางพุ่นก่อน เมื่อยบ่คะ
มันเบิดบ่ บ่พอ
อืม
บ่พอ
นั่งก่อน
พอละ
เหนื่อยไหมคะคุณพ่อ
เรียบร้อย ชุดไงพวก หาอย่างมามัด
เบิ่งนะคะ เบิ่งโตเล่ากับสุดนะคะ
หาอย่างมามัดเลย
คือแล้วต้องมัดดอก
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ อำเภอสมเด็จครับผมออกพ่นตาม หมู่บ้านนะครับ ออกว่าซีร่วมกับสมเด็จครับ พ่นยาฆ่าเชื้อตามชุมชนนะครับ แล้วเมื่อนี้น้องแป้ง <laughs> น้องแป้งแบกถังยาครับเมื่อนี้ ครับ ภารกิจเฮาเมื่อนี้ก็ไปประมาณ หาหมู่บ้านครับหนาสีคำ พาเขาไปชมเบิ่งข้างใน เดี๋ยวเราไปเติมน้ำก่อน กัปตัน ผสมน้ำยาไว้นะถังนะ
อ้ายอยู่วัดใดนี่
จัก
เมื่อยบ่
เหนื่อยมากมาก
ตายแล้วเจ้าของคลิปก็บ่เว้า
เหนื่อยล่ะ
เจ้าของคลิปอีหยังคือบ่เว้า
วีวีวีเออนี่ครับน้องๆเขาดีครับเขาวี่ให้
บ่มีเวียกหยัง วีก็บ่มีให้อ้ายสักก็มาวี
มาต้อง
สามีกล้อง
ครับตอนนี้ก็เป็น จุดที่หกครับที่แล้วว่าจะมาหาจุด แล้วตอนนี้ขอพักผ่อนครับ
มีเจ็ดบ่ มีเจ็ดบ่
อาจจะแปดเก้าสิบตอนน้ำยาเมื่อแล้วครับผมมีเงินซื้อแล้วครับ
รับบริจาครับบริจาค
ผู้ใดใจบุญก็มาบริจาคได้นะจ๊ะ
ออกกันผู้ละหาร้อยเบิดแล้วครับ
ข้าวเดี๋ยวลงมาเลย
เฮ็ดหยังอยู่บ่นี่
นั่งให้กำลังใจจ้ะ
แล้วโอเค
ให้กำลังใจอ้ายเอื้อย
มื้อนี้เฮาสิมายึดช่องอ้ายเอิ้น Channel
อยู่หมื่นสองเจ็ดร้อย
ยึดจังไดยึดแล้ว นี่คือ
โอ้ยหาหมอนมาให้ผม
หมอนเราไม่มีมีแต่หมอน
วงคนจักหน่อยกันนั่นแหละเหลือ
เกี่ยวทั้งหมดข้างหมดเลย
รถเฮาคืองาม
เอาเรียกมองมาดำ
ว่าเป็นเป็ดใช่ไหม
เดี๋ยวสิพาไปลักบักม่วงวัด คนรักบักม่วงวัด
เราจะเอายังไงปีนบอก
เดี๋ยวให้ฟัง เอาแม่เด็ดเอาแม่ นี่จ้าผู้รักเอาบักม่วง
ปีนได้ป่ะนี่
ขอละเด้อบ่ได้รัก เพิ่นว่าเออเออนั่นเด้
ปีนได้ไหนบอก
ได้ อย่าพูดสิมาปีนลักบักม่วงวัดโอ้ยบาปนะเรา บาปนี่
บาบาเป็นผู้หญิงผู้หญิงหาคือต้นม้วนในวัดอีก
พิษบอก
มันผิดมันไม่ดี
โอ้ยเขากินสมองซื่อ
หาไม่ต้อยเอา
อันนั้นแม่ไม่ไหมนี่จ้าครับ สถานการณ์ตอนนี้ ทีมงานเราหลายคน
เกียร์เพิ่งคืนอยู่ฮะ
นี่ก็ นางเศร้าเมีย จักเมื่อยยัง แต่จะเมื่อยคักแท้เจ้าของสอง
เมื่อยน้ำสุด
เมื่อยอยู่บ่นั่น
บ่เมื่อยโอ้โหอ้วน
เมื่อยบ่ผู้บ่าวผู้บ่าว
เอาฉีดไปฉีดไปอ้วน
เสียตัวได้อ้วนเด้อพี่หลอกเด้อพี่หลอกเด้อ
ทีม โอ้ทีมงานหลักบักม่วง บักม่วงอีหยังล่ะเขาคือเอาหลุด บักม่วงเต็มรถหนึ่งยังสิเอาอยู่เนาะ
เกียร์ไม่ได้หัวฟาดของตัวนี้
ไปปีนให้กูเว้ยนะ ว่าแล้วไปปีนพัดลมกูอีก
ไอเอิญเกียร์มันแน่นพอ
เย้ เจ้าของสองคือเป็นคนแนวนี้
นั่นคือเป็นคนแบบนี้เออ
เอา
มานะครับพี่น้องกินม่วงมานี่ครับ นุ่งแซ่บๆครับ
น้องอย่ามาบังกล้องไหมล่ะ
โอ้ย
มีมึงอยากเสียจากหมดว่ามันน้ำแตกเนี่ยหมด
หาบอกไปทัวร์
พ่ออีกก็ถืออีกแก่วินครับแก่วิน แม่นดีบอก
คำใหญ่ๆให้เบิ่งเนี่ย
เห็นไหมกินเลย เป็นสมัยบ้านเท่ากันจังซี่ละ
มันหัวฟาลันเลย
จากเมลเดี๋ยว
แซ่บบ่ อืม
โอ้ยอยากแล้วไหม
อืมกินไปแต่แซ่บคัก
พอสมได้
เฮาไปลักเขาเอามากิน
ผู้บ่าวเป็นเป็นเฮาจิ
ผู้บ่าวเพิ่นเป็นเฮาผู้กินเพิ่นเป็นเขา
เด้อไปน้องเด้อแก้มือเด้อ คัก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 
มาสมเลยมาสมเลยมาสม นี่แม่ข้าเจ้าจุ่มกันนี่ไหมก็ว่าเสีย
โอ้ย
น้ำลายไหล
เธอมาหมดมา
โอ้สวงสวง
มีของน้ำบ่ล่ะ
ย่ำเยี่ยมไปจอดขางข้างนี่แหละ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอามันจอด
บ่ขี่เด้อในป่า
แม่มึงไปกินนะป่าบอก ยายย่อมมาพ่ายขี่
เสื้อยังกี่วะเนี่ย
อร่อยไหมคะ
เราเข้ากิน
แซ่บครับ
เยอะ
มาเด้อมาเด้อ
ข้าวกินเยอะ
กิน
กินเหล้ามามา
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ หน้ารถ
เนี่ยไหนเมื่อต้นเสือยังหลายจะเอาผู้ใดไปเนี่ย กินเราบอกเนี่ยเจ้ารถดึกชิ้นเมื่อจะผู้ใดจับเนี่ย ได้แก่ผู้ใดอีห้าไปเนี่ย
มากินเป็นตาแซ่บแท้อืม
กินอยู่ก่อน ไม่ได้กินแล้วเหมือนเนาะ
เอาคือโยนทิมละบัดที่นี่
เจ็บเตี้ยมากำมึงกวนเลย
ครับเดี๋ยวไปต่อครับ
คำสุดท้ายเนี่ยคำสุดท้ายเนี่ย
ครับครับ
ไป
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control.
Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이.